สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง เมษาเป็นต้นไปต้นเดือนนะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ คนทั้ง เจ็ด วันเกิดจะมีอะไรดีๆ มีข่าวดี มีเซอร์ไพรส์ มีเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะ เริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยอะขอสับสดๆดูพลังงานหน่อยนะคะ สามถึงห้า ใบเนาะนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ใบที่หนึ่งมาค่ะ ว้าว อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มเลยใบที่สองมาค่ะ ใบที่สามมาค่ะ ว้าว ใบที่สี่มาค่ะ โอ้โห ใบที่ห้าค่ะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าหนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนับจากนี้นะ ต้องบอกเลยดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีจริงๆสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เพราะว่าหนึ่งเมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของคุณนั้นจะยิ่งใหญ่แล้วก็รุ่งเรืองเออ ดูเหมือนกับว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าและร่ำรวยเออ มีความเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์การงานก็รุ่งเรืองนะการเงินก็ร่ำรวยเออนะมีโอกาสในเรื่องของเขาเรียกว่าโชคลาภอำนาจวาสนาบารมีมีโอกาสปลดหนี้ได้ด้วยมีโอกาสเป็นอิสระจากสิ่งที่พันธนาการทั้งปวงก่อนหน้านี้บางคนมีหนี้นะหรือมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างติดขัดชีวิตก็เลยจะติดติดขัดขัดมีความไม่คืบหน้าอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปต้องบอกเลยนะมีโอกาสว่าดวงชะตาจะกลับมายิ่งใหญ่มีโอกาสว่าดวงชะตาจะกลับมาพลิกฟื้นนะทำให้มีเรื่องดีๆเรื่องที่ทำให้ชีวิตสดใสเข้ามาสู่ชีวิต มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือการงานธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์การเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาร่ำรวยโชคลาภก็มีหลั่งไหลไหลมาเทมามีคนเอาโชคเอาลาภเอาสิ่งดีๆมาให้ปลดหนี้ได้ความรักก็ต้องบอกเลยช่วงนี้เมษาเป็นต้นไปเสน่ห์มาออร่าเกิดจะมีคนมาซีโรราบคุณเออ ใครรับนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างอ่ะขอสับสดๆหน่อยคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สามถึงห้า ใบเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมาดูกันคนที่เกิดในวันจันทร์จะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างคนที่เกิดในวันจันทร์เนาะอ่ะใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้โห วาจามีเสน่ห์นะใบที่สองมาค่ะเอาเซนส์มาสัมผัสพิเศษมาใบที่สามเอาละร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วนะจุดนี้นะใบที่สี่มาค่ะ ใบที่ห้ามาค่ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเฮ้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 ย เฮ้ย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 ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ที่เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หนึ่งเมษาเป็นต้นไปต้องบอกเลยวาจาจะพารวยเออวาจาจะพาปังวาจาจะพานำพาชีวิตให้โด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จเออ หนึ่งเมษาเป็นต้นไปพูดจาอะไรจะได้อย่างนั้นเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดูเหมือนกับว่าจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือวาจาศักดิ์สิทธิ์วาจามีเสน่ห์นะวาจาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยมีอะไรให้คิดเยอะคิดหนักคิดมากปวดหัวนะหรือรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจนะต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้นับตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะวาจาของคุณ การงานถ้าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารต้องบอกเลยปังแน่นอนมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของใครหลายๆคนทำธุรกิจลูกค้าลูกหาจะเข้าเยอะเพราะวาจาที่ดีของคุณการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเพราะวาจาของคุณถามหาเงินได้เงินถามหาทองได้ทองถามหาโชคลาภก็มีโชคลาภมาหล่นทับเออต้องบอกเลยวาจาดีดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตหนึ่งเมษาเป็นต้นไป ขอโชคลาภขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอรางวัลขอเงินขอทองขอทรัพย์ขอสินขอความสำเร็จจะได้ตามวาจาเออนะมีโอกาสช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดดีเหลือเกินนะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จนะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะมีโอกาสที่จะมีเซนส์สัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสมีโชคลาภเพราะเซนส์ของคุณด้วย อ่าในเรื่องของความรักต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มีคนหลงวาจาหลงคารมหลงเสน่ห์คุณแน่นอนเออ ใครแล้วคำนายอยู่ในคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่าต่อมา <coughs> คนที่เกิดในวันอังคารกันบ้าง มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนาะหนึ่งเมษาเป็นต้นไปครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีข่าวดีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างใบที่หนึ่งมาค่ะ มรดกตกทอดก็มาใบที่สองมาค่ะ โอเค ชีวิตกำลังจะเจริญเติบโตไปข้างหน้าแล้วนะ <coughs> ใบที่สามดวงเปิดฟ้าเปิดแล้ว เอ้าดวงใบที่สี่ค่ะ บุญภาวาสนาส่งอ่ะใบที่ห้าค่ะ มาแล้วง่ายๆสบายๆอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ คนที่เกิดในวันอังคารนะ คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารนะ ต้องบอกเลย โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ต้องบอกเลยหนึ่งเมษาฟ้าเปิดดวงเปิดเออ หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วนะ ฟ้าฝนเป็นใจดวงชะตาเปิดทางทำให้ช่วงเวลานี้ นับตั้งแต่หนึ่งเมษาเป็นต้นไปคุณจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสชีวิตจะราบรื่นรุ่งเรืองนะเรียบง่ายแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเออ การงานจะราบรื่นหางานอยู่ก็จะได้งานนะหากต้องการที่จะเติบโตก็ต้องมีโอกาสต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเติบเติบโต <laughs> มีโอกาสเติบโตนะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู มีโอกาสที่จะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะจะสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานและธุรกิจด้วยนะ มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดได้เงินตกเบิกได้สืบทอดกิจการนะมีโอกาสเหลือเกินว่าในเรื่องของธุรกิจจะเบิกบานจะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสาย ดวงเปิดฟ้าเปิดดวงชะตาเปิดเปิดทางให้หมดนะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสว่าจะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ แล้วก็รุ่งโรจน์ด้วยนะคะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยในช่วงเวลานี้นะคะ อะไรที่ไม่ใช่จบไปใครที่ทิ้งเราไปช่างมันนะอะไรที่มันไม่ดีจะจบสิ้นไปนะและดวงชะตาชีวิตกำลังจะได้เจอสิ่งใหม่ที่ต้องบอกเลย ว่าจะนำพาคนดีๆ คนที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าเข้าสู่ชีวิตคุณ มีโอกาสได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาสมีโอกาสว่าจะได้พบรักดั่งพรหมลิขิตเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันพุธเนาะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรหนึ่งเมษาเป็นต้นไปในครึ่งเดือนแรกนะคะคนที่เกิดวันพุธโอ้โห เทพเทวดามาชุมนุมโดยไม่ได้นำโอ้โหโชคลาภมาแน่นอนนะฟ้าเปิดดวงเปิดเอาละเว้ยเออนะอะไรที่คิดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห โอ้โห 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 ว้าว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ ต้องบอกเลยหนึ่งเมษาจะพาโชคลาภมาหล่นทับมา ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยหนึ่งเมษาเป็นต้นไปนะ ฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาเปิดให้กับคุณเลยเปิดทาง เปิดสิ่งดีๆเข้ามา เปิดโชคลาภให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณ มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสถูกรางวัล มีโอกาสว่าจะได้โชคลาภลาภลอยนะ มีโอกาสว่าจะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะ อะไรที่คาดหวังไว้ อะไรที่หวังไว้แม้จะเป็นการใหญ่ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้เออ การงานมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานช่วย กัลยาณมิตรช่วย ลูกน้องบริวารช่วยเหลือกันทำให้การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จธุรกิจเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้า ค้าขายร่ำรวยนะคะเออมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้านะส่วนในเรื่องของการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโชคลาภมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ชีวิตคุณนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรก็แล้วแต่นะคะหันหน้าเข้าหากันตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปมีโอกาสกลับมาดีกันมีโอกาสที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้หรืออาจจะมีคนกลางประสานนะคะถ้าเกิดว่าโสดอยู่อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักประสานให้ทำให้หนึ่งเมษาเป็นต้นไปความรักมีโอกาสที่จะเปิดทางดีขึ้นสว่างสดใสขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นนั่นเอง ใครแล้วคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างค่ะอ่ะมาดูการพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีหนึ่งเมษายนสองห้า หกเจ็ดนะเป็นต้นไปนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะดวงชะตามีอะไรเป็นข่าวดีมีเซอร์ไพรส์บ้างโอ้โห เอาล่ะอะไรที่ไม่ดีหลุดลอยไปแล้วนะใบที่สองมาค่ะใบที่สามมาค่ะโอ้โหใบที่สี่มาค่ะเฮ้ยใบที่ห้ามาค่ะ เอาขออีกสักห้าใบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสโอเคโอ้สะพานบุญเอาและใบที่หกเอ่อใบที่เจ็ดค่ะโอ้ใบที่แปดค่ะโอ้ใบที่เก้าค่ะ และใบที่สิบค่ะขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะขอแสดงความยินดีด้วยเลยหากช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณไปหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างทำบุญอะไรต่างๆมานะมีโอกาสเหลือเกินว่าหนึ่งเมษาเป็นต้นไปดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนใหม่ไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะเออ หนึ่งเมษาเป็นต้นไปต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณกำลังจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่ดี บุญกุศลที่สร้างมาตลอดระยะเวลาจะส่งผลนับตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้ มีโอกาสว่าการงานก็ดีการเงินก็จะมั่งมีความรักก็จะงดงามเออ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีขอแสดงความยินดีด้วยเลย หากช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดขัดก็แล้วแต่นะ แต่ต้องบอกเลยนะคะ หลุดหลุดไปแล้วนะ ปัญหาอุปสรรคนะ กรรมเวรอะไรต่างๆที่เคยสร้างมานะ บุญกุศลที่คุณสร้างไว้จะทำให้เป็นอิสระจากภัยอันตรายทั้งปวงหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้หลุดลอกออกไปแล้วนะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรออกไปแล้วนะคะ ในหนึ่งเมษาเป็นต้นไปนะ บุญกุศลที่คุณสร้างมานะจะส่งผลให้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ได้รับนะคะและชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้าไปเพราะพลังบุญสะพานบุญเปิดแล้วนะคะอะไรที่ไม่ดีคุณได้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 รอดพ้นจากมันมาแล้วนะดวงจะยิ่งใหญ่ดวงจะเติบโตแล้วดวงการเงินดีมากมีโอกาสร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสที่จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือ ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะมาดูกันค่ะหนึ่งเมษาเป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันศุกร์นะคนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานหน่อยสิคนที่เกิดในวันศุกร์ใบที่หนึ่งมาค่ะ ใบที่สองมาค่ะโอ้โหใบที่สามมาค่ะโอ้โหใบที่สี่มาค่ะโอ้โหใบที่ห้ามาค่ะโอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หนึ่งเมษาต้องบอกเลยว่าอะไรที่ขอไว้อะไรที่อธิษฐานจิตไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา มีโอกาสว่าสิ่งที่คุณขอพรหนึ่งเมษาเป็นต้นไปจะสำริดสำริดนะสำแดงผลแล้วขอพรสิ่งใดไว้หนึ่งเมษาเตรียมอ้าแขนรับไว้เลยมีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนา มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาของคุณถึงที่ของคุณแล้วถึงจังหวะชีวิตของคุณแล้วที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา จะได้รับในสิ่งที่คุณขอพรมาต้องบอกเลยว่าพรที่ขอไว้ถึงคิวคุณแล้วอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้การงานจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสประสบความสำเร็จธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะ มีลูกค้าลูกหาเข้ามาโดยสม่ำเสมอนะ ดวงเปิดฟ้าเปิดชะตาเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออุดหนุน อุปถัมภ์ค้ำชูทำให้การงานเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองนะธุรกิจรุ่งโรจน์ส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลย งานดีขนาดนี้เงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมานะสิเนาะส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยขอพรสิ่งใดไว้ได้สมดังใจปรารถนา มีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดี คู่บุญ คู่บารมี คู่ที่จะทำให้ชีวิตของคุณในภพชาตินี้สุขสบายเออ ได้เจอแน่นอนตั้งแต่หนึ่งเมษาเป็นต้นไปความรักจะดี ความรักจะสดใส ความรักจะงดงามเออใครรักคุณนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะสุดท้ายคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างจ้าอ่ะมาดูกันสิคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรหนึ่งเมษาต้นครึ่งเดือนแรกนะครึ่งเดือนแรกเมษายนนะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันเสาร์เนาะใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้เวลคัมแล้วใบที่สองมาค่ะโอ้โหดีถูกใจใบที่สามมาค่ะเอาละแก้ตรงจุดใบที่สี่มาค่ะโอ้โหใบที่ห้าค่ะ อืม เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ที่เกิดในวันเสาร์ หนึ่งเมษาต้องบอกเลยประตูแห่งความสุขประตูแห่งความสำเร็จประตูแห่งความก้าวหน้าเปิดให้คุณแล้วค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยอะไรที่เคยติดขัดในก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักหนึ่งเมษาแก้ถูกจุดนะแก้ไขได้นะดวงชะตาเปิดฟ้าเปิดทำให้คุณมีสติปัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างแก้ไขการงานธุรกิจการเงินหรือเรื่องของความรักได้ถูกจุดถูกที่ถูกทางนะแล้วถูกอกถูกใจทำให้ดวงชะตาของคุณในหนึ่งเมษาเป็นต้นไปมีโอกาสว่าจะดีขึ้นงดงามขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขมากขึ้นเออ ธุรกิจการงานต้องบอกเลยมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหางานอยู่ได้งานแน่นอนนะถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถเห็นความรู้ความสามารถเห็นศักยภาพเห็นสักทีนะแล้วก็จะผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองมากขึ้นในเรื่องของการเงินมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะจ๊ะเออใครที่แทงไปแทงมาเฉียดไปเฉียดมาไม่ถูกสักทีหนึ่งเมษายนนี้ไม่โอกาสถูกเออ มีโอกาสถูกอกถูกใจถูกจุดซะทีนะมีโอกาสว่าถ้าเกิดว่าโชคลาภนอกเหนือจากเรื่องของลาภลอยเสี่ยงโชคอะไรต่างๆแล้วอาจจะได้ลาภลอยมาด้วยนะมีโอกาสว่าจะมีคนเอาโอกาสดีๆเอาโชคลาภดีๆหรือเอาโอกาสทางการเงินมาให้กับคุณเออส่วนในเรื่องของความรักนะหากช่วงที่ผ่านมามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจแต่ต้องบอกไว้เลยหนึ่งเมษาเป็นต้นไปมีโอกาสจะมีสายเปย์มีคนดีๆที่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือหรือผลักดันให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเข้ามาสู่ชีวิตค่ะ ความรักจะดีขึ้นความรักจะถูกอกถูกใจขึ้นดวงชะตาชีวิตโดยภาพรวมต้องบอกเลยว่าจะดีขึ้นถูกอกถูกใจขึ้น happy ขึ้นมีความสุขมากขึ้นเออ ใครแล้วก็นายอยู่ในพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย